สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Unboxing ของ The Tarot of Fire นะคะ ก็จะยอมรับว่าไพ่สำรับนี้ยังไม่เคยใช้นะคะ ซื้อเพราะสโลแกนของมันคือธาตุไฟ แล้วก็สีสันของมันก็จะมีความเป็นเปลวไฟและ energy ของมันที่ดูจากรีวิวออกมาก็มีความเป็นไฟ แล้วก็มีความเป็นพลังงานที่พุ่งออกมาจากตัวไพ่เองนะคะ ลักษณะของกล่องของสำรับนี้ก็จะบาง ก็มีการถลอกกันได้นะคะ ถ้าเกิดมีการเปิดปิดใช้บ่อยๆ หรือการเก็บรักษาที่ไม่ดีเนาะ อันนี้เริ่มถลอกจากการขนส่งแล้วเนาะ ผลิตโดย Lo Scarabeo นะคะ Torino by Made in Italy นะคะ ก็เราก็มั่นใจว่าสาขานี้เจ้านี้ก็จะมีการแปลเป็น หก ภาษาด้วยกันนะคะ ก็ Inspiration by Floreana Nativo Art by Franco Rivoli นะคะ มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบเนาะ เรามาดูข้างในกันดีกว่า Unboxing ไปพร้อมๆกันเลย เมื่อเปิดกล่องมาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบุ๊คเลตของมันเนาะ ด้านหลังเปิดปุ๊บเจอเลยภาษาเยอรมัน ก็จะมีทั้งหมด หก ภาษาด้วยกันในนี้ ผลิตเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ผลิตครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ก็จะมีทั้งหมดแผ่นรองไพ่ทั้งหมด สอง ใบ ตามปกติของมันนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะหลังไพ่ของมันนะคะ นี่เลย ไพ่มีการเคลือบเงาค่ะ สับง่าย ขนาดพอพอดีมือเนาะ แล้วก็มีความบางณระดับหนึ่ง ถ้าใช้บ่อยมุมอาจจะยู่ได้นะคะ นี่ก็เป็นลักษณะของไพ่นะคะ ด้านบนก็จะเป็นตัวเลขของใบ และด้านซ้ายบนก็จะมีชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษ สี่มุมนี้ก็จะรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเป็นหกภาษานะคะ มีบอกคำบรรยายของไพ่ด้วย โอเค เรามาดูทีละใบกันเลยดีกว่าเนาะ ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร ลินซื้อตัวนี้เป็นเป็นขอโทษค่ะ เจเนเรชันสุดท้าย เพราะหลังจากนี้จะไม่มีผลิตอีกแล้วนะคะ Tarot of Fire ราคาก็จะถูกลงมาหน่อย จากทั้งหมด ยี่สิบสอง ยูโร ตอนนี้ลดเหลือ สี่ ยูโรนะคะ ก็เลยรีบสอยมา ใบแรกเลย The Fool Magician The High Priestess The Empress อืม ดูพลังที่พุ่งออกมา ความร้อนแรงมาก The Emperor The Hierophant นึกถึงนี้เลยอะปู่ฤาษีตาไฟเนาะ อยู่ในถ้ำและมีการฝึกกสิณไฟของเขา The Lovers The Chariot Justice The Hermit The Wheel Strange The Hangman Death อืม ไม่รู้กล้องจะจับเห็นหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามันจะรู้สึกได้ว่ามีวิญญาณมีสุสาน ถ้าส่องดีๆก็จะเห็นว่าไพ่มีความเงียบแล้วก็ความมืดอยู่ข้างในนั้นเนาะ ความวังเวงด้วย Temperance The Devil The Tower สังเกตดูว่าภาพแทบทุกมิติเนาะ ในไพ่สำรับนี้จะมีความมืดจากช่วงค่ำคืนและยามเย็น เพื่อให้ภาพนั้นแสดงให้เห็นไฟได้อย่างชัดเจนเนาะนี่ The Stars The Moon The Sun นี่ไม่ใช่กล้องไม่ชัดนะคะ แต่เป็นเพราะว่าภาพมันไม่มีความคมชัดของตัวไพ่เอง มีความละมุนตุ้นมาก Judgment The World มาดูไพ่ Minor Arcana ดีกว่าเนาะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงกันมาดูเลย Ace of Chalice Two of Chalice Three of Chalice Four of Chalice Five of Chalice Six of Chalice Seven of Chalice Eight of Chalice Nine of Chalice Ten of Chalice ปกติ Chalice นี่มันเป็นไพ่ถ้วยเนาะไม่ค่อยจะเห็นถ้วยเลยในแต่ละใบ Knight of Chalice Knight of Chalice Queen of Chalice และ King of Chalice อ๋อสวยจังเลยมังกร ในแถบประเทศยุโรป ไม่แน่ใจรวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยหรือเปล่านะคะ มังกรเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายนะคะ มันไม่เหมือนแถบเอเชียบ้านเราเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเห็นภาพมังกรในแถบยุโรป ตีประมาณได้ว่ามันก็จะเป็นตัวปีศาจชนิดหนึ่ง และมีพลังอันยิ่งใหญ่มาก ซึ่งคนปราบได้ก็จะต้องเป็นคนที่ มีพลังในตัวเยอะ อย่างเช่นเจ้าชายหรือตามกษัตริย์เนาะทั่วไปในเทพนิยาย จึงไม่แปลกใจว่าทำไม King of Chalice ในไพ่สำรับนี้จึงดูน่ากลัวและดูเป็นปีศาจร้าย Ace of Pentacles Pentacles เป็นไพ่เหรียญเนาะ แต่ Salamander เป็นธาตุไฟ และเป็นสัญลักษณ์ ส่วนใหญ่จะเป็นสัญลักษณ์ของ Wands เนาะ Wands ก็เป็นธาตุไฟ ภาพก็จะงงๆหน่อย ไม่ค่อยตรงตาม หลักของ Rider Waite ก็ต้องไปนั่งอ่านคู่มืออีกทีนึงเนาะว่าจะตีความยังไงดี Two of Pentacles Three of Pentacles Four of Pentacles Five of Pentacles Six of Pentacles Seven of Pentacles Nine, uh, Eight of Pentacles Nine of Pentacles Ten of Pentacles Knave of Pentacles Knight of Pentacles Queen of Pentacles King of Pentacles ไม่แน่ใจตัวนี้เรียกมานีคอหรือเปล่าเนาะที่ตัวเป็นสิงโตและหางเป็นงู น่าสนใจ Eight of Wands มาแล้ว สังเกตดูว่าเขาจะมีสัญลักษณ์ดวงดาวในไพ่ Age เนาะอันนี้เป็นประจำราศีเมษ Eight of Wands หน้าตาประมาณนี้ เนาะสัญลักษณ์เม็ดทับทิมสวยงามมาก Two of Wands Three of Wands ไพ่ Wands สองใบละมันจะมีความเงียบข้างในภาพเนาะ มันจะไม่ค่อยมี action เท่าไหร่ Four of Wands นี่ก็เช่นเดียวกันเป็นภาพภูเขาเงียบๆ Five of Wands เทพเจ้าศิวะ และ ไม่แน่ใจนะคะว่าเทพองค์นี้ชื่ออะไร ศิวะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนี่เลยนี่ชัวร์ๆเทพเจ้าศิวะ Six of Wands เขาจะรวมความเชื่อของ ทั่วโลกเนาะเผ่าคนดำเผ่า คนขาวแล้วก็เผ่าเอเชีย Wands เออ Seven of Wands ทุกใบก็จะบอกเรื่องราว story เนาะ Eight of Wands Nine of Wands ซึ่ง story เท่าที่ดูดูมาจนถึงณจุดๆนี้มันเป็นการที่ ลักษณะการบูชาไฟเนาะในแถบแถบทั่วโลกเลยว่าแต่ละ ส่วนของ ประเทศนั้นเขาบูชาไฟกันยังไงบ้าง Ten of Wands Knight of Wands นี่ก็ญี่ปุ่น Knight of Wands Queen of Wands King of Wands Ace of Swords ราศีธนูเนาะ สวยงามไม่แน่ใจว่ามันเป็นเม็ดไผ่ลินหรือเปล่าเนาะสวยงามมากเลย Two of Swords Three of Swords Four of Swords Five of Swords Six of Swords Seven of Swords แมนยู Eight of Swords Nine of Swords Ten of Swords เผ่ามายา Knave of Swords Knight of Swords Queen of Swords โอ้ และ King of Swords นกฟินิกซ์ so และนี่ก็คือ การเปิดกล่องไพ่ของ Tarot of Fire ของเรานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ